จังหวัดหนองคายตรวจสถานประกอบการและที่พักที่มีแรงงานต่างด้าว ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย พร้อมด้วยรองผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง 4 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ออกตรวจสถานประกอบการและที่พักที่มีแรงงานต่างด้าว เพื่อเป็นการป้องกันการลักลอบใช้แรงงานต่างด้าวโดยผิดกฎหมาย และเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 หลังจากที่สถานประกอบการและที่พักหลายแห่งเปิดดำเนินกิจการ วันที่ 26 พฤษภาคม 2563 นายรณชัยจิตวิเศษ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย พันตำรวจเอก เอกมลพรชูเกียรติ รองผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง 4 พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองหนองคาย เจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรเมืองหนองคาย กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดหนองคาย เจ้าหน้าที่ทหาร เจ้าหน้าที่อส.เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ตชด.ที่ 245 หนองคาย หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหนองคาย และอีกหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันออกตรวจสถานประกอบการและที่พักที่มีการใช้แรงงานต่างด้าวในเขตพื้นที่อำเภอเมืองหนองคาย การออกตรวจครั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันการลักลอบใช้แรงงานต่างด้าวโดยผิดกฎหมาย และเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 หลังจากที่สถานประกอบการและที่พักหลายแห่งเปิดดำเนินกิจการ โดยเจ้าหน้าที่ได้มีการตรวจเอกสารหลักฐานของแรงงานต่างด้าวที่ทำงานในสถานประกอบการว่ามีเอกสารถูกต้องหรือไม่ ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าแรงงานที่ทำงานในสถานประกอบการมีเอกสารถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนด นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังมีการตรวจวัดอุณหภูมิของแรงงานในสถานประกอบการ ให้คำแนะนำทั้งในเรื่องสิทธิตามกฎหมาย และการปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ซึ่งภาพรวมทั่วไปเป็นไปด้วยความเรียบร้อย สถานประกอบการให้ความร่วมมือและปฏิบัติตามเป็นอย่างดี ประกอบกับช่วงนี้แรงงานต่างด้าวบางส่วนได้เดินทางกลับประเทศไปแล้วทำให้มีแรงงานต่างด้าวที่ทำงานในสถานประกอบการลดลงมากกว่าครึ่ง ในส่วนของที่พักที่ออกตรวจในครั้งนี้พบว่าในช่วงนี้ไม่มีการใช้แรงงานต่างด้าว เนื่องจากมีคนเข้าพักน้อย และพบว่าบางแห่งที่อยู่ใกล้ด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 1 มีแรงงานต่างด้าวมาพักเพื่อรอเดินทางกลับประเทศของตนเองเท่านั้น ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายรายงาน